Ballerina Cappuccina.
โอ้โหไอเจนเนี่ย popular จริงๆ
ใช่แล้วอะ
สวัสดีจ้าทุกคน
ว้าวเบลลาลิน่า คาปูชิน่าเธอน่ะ popular สุดๆไปเลยอะ
เดี๋ยวฉันช่วยนะ
Trallallero trallallà.
ฉันน่ะเป็นคนดีมากๆเลย
Tung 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 sahur.
นี่เธอฉันไม่มีเสื้อผ้าสวยๆใส่เลยช่วยหน่อยสิ
โอ้เธอไม่เป็นไรนะเอาไปสิ
อ๋อสุดยอดเลย
เธอน่ะเป็นคนที่แย่มากเลย ฮะทำไมอย่างนั้นล่ะฉันอุตส่าห์ช่วยคนอื่นนะ
เธอน่ะไม่ใช่สาวเด็ดสาวดังแล้วอ่ะ
ไม่นะเกิดอะไรขึ้นโอ้โถเอ้ยเอ้ย
Capu capu cappuccino assassino!
นี่เธอเอาผ้านี่ไปสินะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองนั่นแหละไปที่ซาลอนนี้สิ
ขอบใจ จะเริ่มจากตรงไหนดีเอาสปาดีมะ งั้นก็ได้เวลากินของอร่อยกันแล้ว ใช่ฉันหมายถึงโฟมแล้วก็ดื่มกาแฟ ว้าวสุดยอดไปเลย ดีจังเลยนะเนี่ย นี่เบาๆนะ ใช่แล้ว <laughs> ทีนี้ก็ล้างออกให้สะอาดเลย ใช่แล้วใช้ได้แห้งนะ แล้วก็ใช้ที่ดูดสิวเลยนะใช่แล้ว เอ้า ทีนี้ก็มาร์กหน้าให้ผิวชุ่มชื้น มาโกนคิ้วกันไหม อ๋อใช่แล้ว เป็นสาว popular ต้องมีฟันขาวๆนะ โอ้โหดูดีจังเลยล่ะฮะ ใครเอาแว่นตาของเราไป
Trulimero trulicina. Tung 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 sahur. Trallallero trallallà. Trallallero trallallà.
จริงด้วยทราเลเลโลทราลาลา โหดูดีจังเลยถ้างั้นก็ต้องไฮไลท์กันแล้วล่ะ เอาล่ะไหนมาดูต่อสิใช่แล้วต้องทำหน้าให้สวยอาฮะใส่ครีมเลยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะถ้าเรามีของดี ใช่แล้วใส่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ นี่แบบนี้อาฮ่าเขียนคิ้วเลย ลิปสติก โอ้ไม่นะ ไหนขอดูกล่องลิปสติกหน่อยจะได้มะ เฮ้ย ไม่อ่ะ ใช่แล้วเจอแล้วจนได้ อ๋อ <laughs> ได้เวลาทาลิปสติกแล้ว แล้วก็ใส่ลิปกลอส ถ้าเกิดอยากจะเป็นสาวฮอตแล้วก็จะต้องใส่อายแชโดว์สีสวยๆนะจ๊ะ ใส่อายไลเนอร์ด้วยนะทุกคน แล้วก็ขนตา แค่นี้ก็น่าจะพอนะ งั้นปัดแก้มหน่อยจะดีไหมนะ Yes ใช่แล้วใส่ไฮไลท์หน่อย โอ้โห สวยจริงๆเลยนะทุกคน เป็นไงบ้าง สวยมะ ดูหน้าของฉันสิ ดูดีมากๆเลยล่ะ เฮ้ทุกคน ได้เวลากันแล้วล่ะ ต้องไปที่ hair salon มาทำผมกันเลยนะ ใช่แล้ว เอ้าก็ดูดี โอ้โห ดูดีจังเลย ไม่ อันนี้ล่ะเป็นไง ช็อกโกแลตมันเยอะเกินไป เมนูสุ่มงั้นเหรอ ก็น่าอร่อยนะ แต่ว่าไม่เอา เฮ้ยเอาปาก้าฟลัฟฟี่ มันน่ารักดีแต่ไม่เหมาะนะ อ๋อยูนิคอร์นใช่เลย โอเคไปกันต่อเลยใส่วิปครีมหน่อยดีมะ <laughs> จัดไป ดูดีสุดๆไปเลยล่ะ ใช่สปริงเกิล เย้ น่ากินสุดๆไปเลยฮะอร่อยจังเลย ลุคเนี้ยทำให้ฉันดูมั่นใจสุดๆไปเลยขอบใจนะจ๊ะทุกคน อ้าวมากันต่ออู้แล้วพวกนี้มันคืออะไรกันเนี่ย ทำได้แน่ๆเลยล่ะ bye bye ไว้เจอกันนะจ๊ะอ้าวนี่ไง หวัดดีจ้ะทุกคน มามาเลือกกันเลย หวัดดีค่ะอยากจะได้สีไหนอย่างนั้นเหรอคะ ฉันอยากจะได้อะไรที่มันสีสดใสหน่อย งั้นล้างมือแล้วก็มาตะไบเล็บกันเลยนะคะ ใส่กาวกันหน่อยนะคะ เล็บเฉยๆงั้นเหรอ ไม่ค่ะต้องใส่ด้วยนี่ ใช่แล้วล่ะ ว้าวดูดีจังเลยนะคะเนี่ยสุดยอดเลยขอบคุณนะคะ เล็บของฉันดูดีมากๆเลยล่ะฉันชอบสุดๆ อันไหนดีนะ อันนี้หรือเปล่าเฮ้ยหรือว่าอันนี้กันนะ ขออันนี้แล้วกัน เฮ้สาวๆได้เวลาไปแต่งตัวแล้วจะออกมาเป็นแบบไหนฉันไว้ใจเธอนะ ไม่โอ้ยแบบนี้ไม่โอ ต่อไปเลยอ๋อดูดีมากเลยนะ ไม่ละ ต่อเลยต่อเลย มันน่าเบื่อจังเลยอะ หัวใจฉันเต้นแรงเกินไปแล้วเฮ้ยทำไงดีนะ ฉันว่าแบบนี้ดูดีกว่าเยอะเลย ใช่ไหม <laughs> ฉันชอบสุดๆไปเลยล่ะจริงไหม นี่จับตาดูไว้นะ มีกี่คนกันนะเบลลาลิน่า คาปูชิน่านะ คำตอบก็คือ3ไงล่ะ <laughs> เอาเลยจ้ามาต่อกันที่ accessory ตื่นเต้นจะแย่อยู่แล้ว ไม่อะ อันนี้เหรอ ไม่ล่ะ โอ้โหดีจังเลย อันนี้เหรอ ไม่เอา เฮ้ยดูเจ้านี่สิ ใช่ มันเข้ากับชุดของฉันมากๆเลยล่ะ accessory ของเราสุดยอดไปเลย มาหาทางไปหาคาปูชิโน่แอสซัสซิโน่กัน ฉันอยากเจอเขาแล้ว
Ballerina Cappuccina. Mi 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 mi.
สวัสดีจ้ะ <laughs> แบตเตอรี่เต็มแล้ว
Tung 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 sahur.
ตื่นเต้นจังเลยนะ เราจะได้เห็นเบลลาลิน่า คาปูชิน่า
Ballerina Cappuccina.
สวัสดีจ้า นี่เธอดูน่ารักจริงๆเลยอะมาเต้นกับเราสิ
เอ้ยไม่ละไม่
หรือว่าเธออยากจะเต้นกับฉันอะ
ได้เลยฉันเองก็หลงรักเธอมาตั้งนานแล้วเลยนะ
จริงเหรอเนี่ย
<laughs> หวัสดีจ้าทุกคนเบลลาลิน่า คาปูชิน่าลุคไหนถูกใจทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์แล้วกด Subscribe นะ